ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตทุเรียนนะฮะที่สวนของเราเอง อ่านี่ก็เป็นต้นทุเรียนหมอนทองนะฮะ ก็จะอยู่ฝั่งทางนี้อ่านี่ครับมีก็มียอดชุดใหม่ออกมาแล้ว นะฮะ อ่า ก็สวยนะครับดูสวยงามมาก นะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนเราก็ตัดให้มันโล่งนะครับพอตัดกิ่ง อ่าก็มียอดชุดใหม่ออกมานะครับ สวยงามนะครับน่าจะเป็นยอดชุดยาวอยู่นะครับ ตรงนี้ ใช้สแลนมาช่วยเพราะว่าไก่ขึ้นมาเขี่ยนะครับกระโดดเข้ามา ไก่เยอะเลย นะฮะ มียอดชุดใหม่ ฝนก็ตกชุบนะฮะนึกว่าจะมีปัญหาซะแล้วนะฮะก็พอดี ตกอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด วันนะครับ ก็ได้แดดมาช่วยแล้วนะครับสองวันแล้ว นะครับ ก็มีชุดใบพร้อมที่จะ แกะแล้วก็ เป็นสร้างอาหารได้ต่อไปอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกัน ส่วนต้นนี้ก็เป็นมูซันคิงนะครับก็มีชุดใบใหม่นะครับออกมา แล้วก็เริ่มจะแกะนะครับใบก็สีเขียวๆนะครับไม่ มาไม่ไม่มีเคมีนะครับเขียวเข้มก็ยังใช้อินทรีย์ นะครับเป็นปุ๋ย คอกเรานี่แหละนะครับที่หมักไว้แล้วก็เอามาใส่นะครับ ก็ดูใบจะเป็นสีเหมือนกับเขียวๆใบตองนะครับก็ยัง อ่าก็แข็งนะครับแข็งแรง นะฮะ ดูเหมือนจะเป็นใบยังอ่อนอยู่แต่ก็ใบแข็งแล้วนะครับ ก็น่าจะเริ่มมีชุดใบใหม่อยู่ชุดยอดใหม่ออกมาอยู่นะครับ ก็รออีกประมาณสักพักหนึ่งสักหนึ่งเดือนหรือประมาณสักสองอาทิตย์น่าจะมีชุดใหม่ออกมานะฮะก็ขึ้นอยู่กับการปรุงดินของเราเอง นะครับอ่าเดี๋ยวไปดู ชะนี อ่าต้นนี้ก็เป็นชะนีนะครับกับหมอนทองนะครับอ่านี่ชะนีนะครับก็ มีชุด ใบใหม่ออกมาแล้วนะครับก็ยังเป็นใบเพใบอ่อนอยู่นะครับ อ่าชุดใบเก่าก็เหลืองตายไป นะครับนี่ อ่าก็มีชุดออกมาแทนอยู่นะครับ ชิดมะละกอนะครับประมาณสัก อ่าห้าสิบเซน <laughs> นะครับลองทดสอบดู นะครับอ่าหมอนต้นนี้นะครับรู้สึกจะแตกยอด สองสาม ครั้งแล้วนะครับรู้สึกจะ อ่าใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า อ่ามันเป็นดินดินหินนะครับตรงนี้ที่เอามาใส่นะครับดินจาก อ่าหนองประปาเรานี่แหละนะฮะ ก็ไปได้เร็วเป็นหลุมเก่าของต้นหลงลับแลนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดู ต้น ของ พวงมณีนะครับต้นชุดใหญ่ของพวงมณี นะฮะ นี่ ก็ยังสภาพเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่ไปไหนนะฮะไซส์ใหญ่ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับนิ่งๆอยู่ตลอดเวลา นะครับเดี๋ยวไปดูอีกทางหนึ่ง ต้นนี้ก็เป็นต้นนกกระจิบนะครับ ผมพรวนดิน หนักมากนะครับจนถึงโคลนเลยนะครับพรวนดินเพราะว่าฝนตกมาชุบหลายวันเกินนะครับแล้วกลัวอากาศมันไม่โปร่งนะครับ ก็พรวนเรื่อยๆนะครับอยากจะพรวนให้ประเวนประมาณปลายทรงพุ่มนะครับ แต่ขุดไปที่ไรก็ไม่เห็นรากนะครับก็เลย ตัดสินใจเอาถึงรอบโคลนเลยนะฮะปกติก็ไม่ถูกแต่มันก็ไม่เป็นอะไรนะครับก็ สองวันแล้วปกติถ้าโดนรากแล้วเสียหายน่าจะน่าจะมีอาการออกมาให้เห็น นะครับเพราะว่าตอนที่เราพรวนมันมันไม่เจอรากจริงๆนะครับน่าจะน่าจะลงลึกนะครับ รากน่าจะลงลึกไม่ไม่มีรากหากินด้านบน นะฮะ นกกระจิบน่าจะโอเคไปได้ดีนะครับมีแดดเข้ามาช่วย แล้วก็จะเอาใช้ฟางมาคุมเพราะว่าเริ่มแดด จ้าแล้วนะครับ อ่านี่ก็พวงมณี นั่งนิ่งเหมือนเดิมนะครับไม่ไปไหน อ่า เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ ต้นใหญ่นี้ก็พรวนดินเหมือนกันนะครับพรวนดินเช่นเดียวกัน อ่านี่ แล้วก็ใช้ฟางนะครับ แต่ว่าต้นใหญ่นี้พรวนมาถึงนี่นะครับโดน โดนรากนะครับเจอรากอยู่ชุดหนึ่งนะครับแต่ทางด้านนี้ไม่มี นะฮะไม่มีราก อ่าสองปีแปดเดือนกว่าๆแล้วนะครับ อ่า นี่ อ่าลองเอาฟางมาใส่เยอะๆดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับคุมหน้าดินให้ มันชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องรดนะครับ อ่าหมอนต้นนี้ก็อ่าเจอ อ่าพรวนดินเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ดายหญ้าช่วงหน้าฝนนะครับ อ่าดูสวยงามนะครับแล้วก็มาช่วง ลุ้นกันหน้าแล้งอีกจะมีปัญหาไหมนะครับก็คือจะใช้ฟางถมถมถมให้หนักๆหน่อย นะฮะ อ่าส่วน background ตัวข้างหลังนี่ก็คงจะต้องขยายออกนิดนึงนะครับขยาย ให้มันโน้มไปทางนู้นบังแดดช่วยเพราะว่ามะละกอ กล้วยที่เราปลูกด้านหลังนะครับที่ตะวันตกนี้ยังยังไม่โตมากนะฮะ ก็เลยจะใช้ตัวนี้แทนก่อนนะครับ background ตัวนี้แหละนะครับบังบังแดดช่วยแล้วก็กันลมในช่วงนี้ช่วยด้วย นะฮะ อ่านี่ก็ปีเศษๆเช่นเดียวกัน นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่นะฮะไซส์ใหญ่ที่เราซื้อมาปลูก อ่าน่าจะเข้าหนาวแล้วนะครับ มันไม่มีพืชบังลมช่วยนะฮะก็ใช้สแลนนี่แหละที่กลางร่มนี่แหละเอามาบังช่วยก็ อ่า save ไปอ่อนๆได้ได้ดีอยู่นะครับเพื่อไม่ให้มันมันหักมันเสียหายนะครับเพราะว่ามันแตกยอดในช่วงฝนพอดีนะครับ พอเดินเดินแดดปุ๊บก็กางอย่างรวดเร็วนะครับกางเร็วมากนะฮะ ยอดยอดยาวนะครับ เป็นไซส์สี่ร้อยบาทนะครับต้นใหญ่ ก็แตกยอดครั้งแรกนะฮะก็ อ่า โอเคดีนะครับ สวยงาม นะครับ แล้วก็ต้องลุ้นหน้าแล้งนะครับ ที่เราแก้ปัญหายังไม่ตกนะครับ ก็มีต้นกล้วยแล้วเอาต้นกล้วยมาเสริมช่วยนะครับ เป็นกล้วยเล็บมือนะฮะเป็นกล้วย ที่มีไซส์ใหญ่นะครับนี่ฮะต้นนี้ต้นพวกนี้ ไปขยายหน่อออกมาช่วยนะครับ สูง นะฮะก็ใช้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกช่วยกันเลย ครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็น กระดุม นะฮะกระดุมชุดใบชุดแรก อ่าก็โล่งเลยตรงนี้นะครับโดนลมเต็มๆ แต่ใช้ลักษณะการดึงช่วยแบบนี้นะฮะแต่ทิศทางลมมาก็จะมีแนวกันช่วยอยู่นะครับไม่ไม่ถึงแรงมาก นะฮะ ก็คงเดี๋ยวให้มันเจอหนาวมากๆจริงๆลมแรงๆเดี๋ยวค่อยหาสแลนมามาบังทิศ ทิศที่ลมพัดมานะครับ เพื่อเซฟพวกใบพวกนี้แหละนะครับพอมันโยกตีกันไปมามันก็จะขาดนะฮะ เดี๋ยวมันเสียหายแล้วก็จะทำให้ต้นชะงักไปอีก ชุดใบชุดยอดอย่างนี้นะฮะที่ออกมาแล้วมันไม่แข็งแรง เดี๋ยวไปดูชุดแก้มือกันนะฮะ ชุดแก้มือ อ่าเป็นนี่ก็เป็นชุดแก้มือนะครับแล้วก็มีต้น กล้วยน้ำว้านะครับอยู่ใกล้เลยแต่ว่าเดี๋ยวให้มัน ออกลูกเสร็จก็จัดการแล้วก็ขยายไปทางนู้นเรื่อยๆนะครับผมก็พรวนดินเอารากบริเวณนี้ออกนะครับทิศที่รากเข้ามานี่แหละ พรวนออกตลอดนะครับตัดรากไม่ให้มันมาถึงต้นทุเรียน นะครับอาศัยเราจะเอาร่มนะฮะก็จะมีมะม่วงแล้วก็กระท้อนอยู่ข้างๆอยู่แล้วนะครับน่าจะน่าจะได้ผลอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกล้วยที่เป็นพาหะนำเชื้อโรคเชื้อรามาเราก็ ก็คงจะหยุดพักนะครับไม่ไม่ไม่ อ่าไม่เอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งกันทางนี้ ก็ใช้ฟางกบตั้งแต่ฝนนั่นแหละตั้งแต่ฝนมานะครับ ก็ ลองดูด้วยนะฮะปรากฏว่าไม่เป็นอะไรนะครับก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ นะฮะ ก็เริ่มมีใบบิดบิดเบี้ยวๆเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าจะจัดการตอนเย็นนะครับ แล้วก็เจอแดดทิศตะวันออกนะครับมีมะละกอปลูกชิดลองช่วยดู ก็พรวนพรวนดินก่อนนะครับเจอรากมะละกอเยอะเลย ส่วนต้นนี้ ก็เริ่มจะไปดีนะฮะ นี่เป็นฟาง ชุดเก่าหมดเลย ที่อ่า คุมไว้นะครับลองทำเหมือนสวนกำนันวิเชียรดูนะฮะมัน น่าจะโอเคนะฮะใบก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ระบบรากมันเซตตัวได้ดีก่อนนะครับ ไซส์ห้าสิบบาทชุดแก้มือก็ลองลองทำดู ดินแถวนี้เป็นดินเหนียวหมดเลยนะครับ เป็นดินเหนียวหมดเลยแต่พรวนแล้วก็เอาอินทรีย์วัตถุพวกปุ๋ยคอกนี่แหละใส่เข้าไป มีแกลบด้วยนะครับมีแกลบแล้วก็เอาดิน อ่าเป็นดิน ดินร่วนดินทรายบ้านเรานี่แหละนะครับดินพื้นทุ่งนาเรานี่แหละเอามาใส่ช่วยนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นะครับน่าจะไปได้ดีเช่นเดียวกันนะฮะ ไซส์พวกนี้ ขึ้นตรงเร็วมากนะครับ บ่งบอกถึงความแข็งแรงด้วยนะครับก็ ยังไม่มาเสริมเติมแต่งอะไรนะครับก็รอดูอาการให้ ระบบได้ดินเนี่ยมันเซ็ตตัวเราค่อยเอา พวกน้ำหมักอะไรมามาเทราดอีกทีหนึ่ง นะครับรอให้ดินมันแห้งกว่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า เราคุมอย่างนี้ความชื้นแน่นอนนะฮะมันมันกำลังพอเหมาะนี่แหละแต่เราจะไปเพิ่มเติมมันมากกว่านี้อีกนะฮะเดี๋ยวมันมีปัญหา ทางนี้ก็ เย็นนะครับอยู่ใต้ร่มไม้เลยนะฮะ ก็มีชุดใบออกมานะครับค่อยๆขยายไปเรื่อย นะครับเดี๋ยวเราค่อยจัดการบริเวณโดยรอบทรงพุ่มนี่แหละนะครับต่อไป ก็พรวนดินแล้วก็หาปุ๋ยคอกมาใส่นะครับแล้วก็ฟางกบ เตรียมรับมือฝน หน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนด้วยนะครับมีลมมานะ แต่ก็ดีนะครับลมจะมาทิศทางนี้นะครับก็มีต้นช่วย ต้นกล้วยช่วยด้วย ทางนี้ ทิศตะวันตกน่าจะน่าจะจัดสภาพแวดล้อมได้นะฮะเพราะว่าตอนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เย็นนะครับรู้สึกเย็นสดชื่นมากนะ น่าจะน่าจะเหมาะ นะฮะพอมันได้โตสักพักหนึ่งค่อยขยายค่อยออกไปเรื่อยนะครับแล้วก็ จนมันทนแดดทนฝนปรับสภาพได้แล้วเราค่อย ว่ากันนะฮะ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะพาไปดูต้นทุเรียนที่ผมใส่ปุ๋ยคอกทางด้านนู้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะแล้วก็ติดตาม คลิปมาเรื่อยๆนะครับบางครั้งอาจจะถูกผิดก็ต้องขออภัยนะครับบางที่ความรู้มือใหม่ นะฮะเราก็ทำตามสภาพแวดล้อม ทั้งสภาพดินนะครับอากาศที่สำคัญ ที่เป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของทุเรียนด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มานาน <laughs> ไปทำงาน นะครับก็กลับมาก็ได้มาเพิ่มเติมแต่งนะครับก็บอกพ่อให้ช่วยทางนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใน ทุเรียนชุดนี้นะครับสำหรับมือใหม่อย่างเรานะครับ ก็ถูกผิดก็อย่างว่านะครับถ้ามีข้อเสนอแนะหรืออะไรก็แนะนำได้นะครับนี่ฮะ ลมพัดมายอดอ่อนๆนี้ก็จะหักก็ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อย เสร็จจากนี้แล้วผมจะมาทำ ต้นที่ต้นที่เสี่ยงจริงๆนะฮะ ต้นที่ไม่ไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่ต้องทำมันนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามครับ